Let's go!
ผืนใหม่
แล้วผมทำเป็นสังฆาไงผม
นี่
แล้วผืนนั้นมันขาดมันห่มบอก
เดี๋ยวก่อนที่ก่อนแค่
เอามาหลังห่ม
ไม่เป็นไรแล้วตัดแจกลูกแจกหลานมันมาทำบุญไม่รู้จะอะไรให้ไป มันตัด พ่อ อย่างน้อยๆมันก็มาเสียต้นปลาคนละ20 20 20อันนี้ใส่ขันคนละ20 20
ยืดแข้งยืดขา พอเป็น ทำให้สุขภาพแข็งแรงได้ออกกำลังกาย แล้วปู่อยากไปไหนบ้างไหมล่ะ ฮะ อยากเดินไปนู่นไปนี่ไปดูชม น้ำชมท่า ไปไหนไหมล่ะ ไม่ไปหรอกเนี่ยอยากนอนเด่นอ่ะใช่ไหมล่ะ นั่น
นอนดี
นอนเลยก็ใจ
เวลากลัวอะไรนะคิดถึงหลวงพ่อคูณอย่างเดียวไม่เลย
คันไหมหลวงปู่ หลวงปู่คันไหมเจ้าค่ะ คันไหม คันตรงไหนเนาะ หลวงปู่คันตรงไหน
แอร์แรงส่งให้พี่ด้วยนะ ชอบ
ตรงนี้คันไหมหลวงปู่ คันไหม
ถ้าปิดไฟท่านจะลืมตา
เป็นบางช่วงค่ะ ไม่มีหลอดนี้โอเคอยู่ค่ะ